สวัสดีครับ คุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าศาลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ วันนี้ท่านทนายอุทัยมาที่ศาล มาให้กำลังใจ ลุงพลนะครับ ครับยูทูบเบอร์เยอะแยะเลยนะครับผม เราตามท่านทนายอุทัยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วนะครับ
เอาไหม เอาไหม
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไปสาธยายให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาทำตามนัดกันนะ
เออเราค่อยๆทำใจเย็น
นะครับคุณผู้ชมบรรยากาศหน้าศาล ครับ
นะ พี่ทนายอย่าลืมนะเรามีนัดกันนะเนี่ย
เรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้ว ครับ
ห้องจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับจองเรียบร้อยจ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ของที่พี่นาทีเป็นคนจ่ายครับผมเป็นคนจอง
เหรอ
ครับผม
แล้วรถพวกนี้จอดที่ไหนกันเนี่ย
นี่ก็จอดริมนี่ครับ
จอดตามนี้บ่
ใช่ครับ
แสดงว่าวนหาที่จอดรถใช่ไหมคะ
ผมจอดอยู่ศาลเดียวกัน ที่ด้วยหน้าศาลเลย
ทำไม
โอ้ยมีที่ว่างที่ไหนเข้าไปเลย
เข้าไปแล้ว ผมสามรอบแล้วบนสามรอบ
เขาไม่จอดเหรอ
เต็ม
เหรอมันเต็มนี่มีว่างอยู่นิดนึงก็เลยเข้า โอ้ยไอ ผู้ใหญ่ยังไม่กลับนี่รถไปจอดที่ไหน จอดนอนที่บ้านนู่นวะ
เขาเปลี่ยนคันมาแล้วครับเอาคันเล็กมา
เหรอ
ครับ
แล้วคันใหญ่ไปไหนดีครับ ไหนเรารถบัสเจ้าจอดไหน
อ๋อ เที่ยวนี้เอาคันเล็กมา
คันนี้มา
ครับผม
แบบเท่เลยเนาะ
ครับตอนนั้นเอารถหนังขายามา
ครับคุณผู้ชมท่านทนายกำลังเดินทักทายนะครับ กับ ยูทูบเบอร์
ครับขออนุญาตสวัสดีเลยนะครับครับผมก็เพิ่งรู้ ผมยูทูบน้องใหม่
อยู่ดูอยู่ก็ไปเชียร์เรียกอยู่ช่วงนั้น
ครับ
ให้มันนาด่าไปเลย
เฮ้ยทรงผมน่ะไม่ดีอย่างนี้เลยเนี่ย
แล้วนะคะเจ้านุโดนทักเอานุยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวไม่มาเหรอไอ้บัตรไม่มา
พี่บาทมา
นั่งไรนู่นครับ
พี่บาทน่าจะนั่งหลบ
นี่ครับคุณผู้ชม
มาเต็มเลย
มาเต็มเลยเนี่ยดูชุดเราสีชมพูเลยวันนี้มาให้กำลังใจเนาะ ออกตั้งแต่เช้านะแต่รถเรามันไม่ค่อยดีแล้วก็จอดกินนั่นกินนี่อัพวิดีโอได้อันหนึ่ง สักตี 5นี่น่าจะดี
มุมไม่ได้ มาจากอุบลใช่ไหม
มาจากตะการ
เดี๋ยว
พูดแล้วพูดเรื่องนี้ไหม เราจะไปนี่วันที่อะไรไป
เดี๋ยวพี่ครับนี่ไงพี่ครับท่านทนายไทยก็
ประมาณน่าจะ12นี่นะ
ไหน
ไม่รู้ครับรอ
เอาตัวนั้นไม่สำคัญนะตัวสำคัญคืออะไร เราจะไปจังหวัดอำเภอ
นี่ผมจะให้พี่ทนายนี่แหละเป็นคนดูพื้นที่ให้
โอ้ยไม่ได้ต้องให้
พี่จอนนี่นะ
ตอนนี้ดูเพราะว่าเขาจะอยู่ใกล้ฝั่งนู้นเขาผ่านบ่อย ผมอยู่ฝั่งผมนี่ท่วมอยู่บ้านผมแต่มันไม่ใช่
ท่วมไหมตะการเนี่ยท่วมไหม
ท่วมเป็นบางตำบลนะ แต่ของเขานะมันหมดเลยเป็นทะเลหมดเลย ตอนนี้น่าจะรู้กว่า แต่ที่เราพูดนี่คือ ถ้าเราไปในโซนวารินเนาะวารินเราเข้าอุบล อุบลก็จะมาโซนนี้คือมุกดาหารอะไรนี่วิ่งผ่านบ้านผมได้เลย ไม่ต้องไปอำนาจอุบล ก็ได้ อาจจะต่างกันสัก20 กิโล30 โล
วิ่งเส้นชานุมาตรออกนี่ได้ครับ
ออกเขมราช
ไม่แนะนำเพราะว่า
ทางไม่ดีป่ะ
ทางไม่ดี วิ่งจากอุบลมาตาการของผมนี่ก่อนตาการอยู่ประมาณ 12 กิโล พอมาแวะบ้านผมเสร็จก็คือเลี้ยวออกไปเลย แล้วออกมา อะไรนะ อำเภอ พนา ทีนี้พนาก็ลืมนาจก็เข้าอำนาจเจริญ แล้วก็เลยไปเลยทีนี้ไปไหนก็ได้
ทางมันดีเหรอครับ
ทางดี แล้วอยากให้ไปเที่ยวสวนนะก็เลยพูดคุยกันว่าใครไปเดี๋ยวมาแวะที่นี่ก่อน ดีไหม ก็พอจะได้ ไปดูที่อยู่กันก่อน เวลามาคนเดียวโดดๆก็ไม่มีที่นอนกันตั้งนานเลย สะดวกกว่ากันเนาะดีไหมอย่างนี้
ดีครับ
เพราะว่าเป็นช่วงกลับไง
ครับ
สัก ชั่วโมงก็ได้ชั่วโมง2 ชั่วโมง ตกปลากินข้าวก่อนเนาะค่อยกลับดีไหม นี่ตกเก่ง
นึกว่าจะทำกับข้าวไม่รอให้ไปหาปลาก่อนเหรอครับ
ไม่
มันถึงจะอร่อย
ไม่มีใครทำรอใครนะมาถึงแล้วใครเป็นครอบครัวจัดการเลยตกปลาไม่ยากที่นู่นโยนลงปั๊บกินปุ๊บเลย
อันนี้ภรรยาทนายใช่ไหมครับ
ไม่เลขา
เอาเลขาเห็นบอกว่ามากับแม่บ้าน
มันกับเลขาหรอ
โอเค
เป็นโสด
แม่บ้าน
ก็เราตกลงไปไหมเราจะไปเยี่ยมไหม
เดี๋ยวต้องถาม
ถามลุงครับถามลุงอย่างเดียวครับ
ถ้าเรากลับมานี่เส้นทางก็ไม่น่าจะ ต่างกันสัก 20-30 โลนี่แหละ
ไกลกว่าใช่ไหม
ก็ไกลกว่าสิไม่ใช่ทางลัดนะเพราะว่าทางลัดบนอำนาจจะลัดกว่า บนอำนาจเท่าไหร่
90
90
ครับ
ของผมนี่จาก ถ้ามาจากจอนนี่มันออกเส้นรอบเมืองเนาะมาถึงบ้านผมก็30 มาพนา20เป็น50ไปลืมนาจก็เป็น70ไปอำนาจเจริญเท่ากัน90เหมือนกัน ไม่ต่างกันละไม่ต่างกันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ถนนใหญ่ตลอด เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง เอาแวะนี่ชวนไปแวะกินข้าวเลยนะ
ท่านทนายอยู่ไอ้อำนาจเจริญใช่ไหมครับ
ไม่อยู่บน
อยู่อุบล
อำเภอตะการที่ผล
ตะการ
ถ้าไงเรานัดกันแล้วผมก็ไป
ที่กาแฟ
จะกลับมาก่อนมาข้าวไว้เนาะ
กาแฟน้องใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ข้าวเหนียว
8 นาทีแล้วครับท่าน
ไม่เป็นไรเราก็ได้เรื่องเงิน10 นาทีโทรไปว่ามัน
ครับ
เพราะผมก็จะไปนู่นด้วย
นะครับ
ไปที่ประสบภัยด้วยอยู่
นะครับ
ไปเวลากลับมาจะกลับ
พูดคุยกับช่อง YouTube แต่ละช่องครับผม
นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ทนายอุทัยกำลังให้สัมภาษณ์กับ YouTube นะครับแฟนคลับลุงพลป้าแตนนะครับ นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศ
กี่ประมาณเท่าไหร่ ไม่ถ้าจอดข้างในคันคือ ต่อกันไปน่าจะได้ประมาณ
ครับไอ้บัตรนะครับ
ผมจะไม่ค่อยดูแป้งผมจะดูท่าน ก็ไปดูไม่ตกไม่ดีนะ ต้องไปดูคนอื่นพูดถึงเขาแล้วก็มาพูดกัน โอเคนะ8 นาทีแล้วเนาะ
ครับ